สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Quest นะครับ โดย Quest ที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็คือ Quest Qi's Challenge นะครับ โดย Quest Qi's Challenge นี้เขาจะให้เราไปลงดัน Skull Cavern นะครับ ก็จะอยู่ที่ทะเลทรายนะครับ โดยรายละเอียดของ Quest ก็คือให้ไปลงดัน Skull Cavern ให้ถึงชั้นที่ ยี่สิบห้า นะครับ โดยก่อนที่เราจะไปลงดันนี้นะครับ ลงดันลงลงถ้ำอ่าเรียกถ้ำดีกว่า ลงถ้ำนี้นะครับ เราก็ต้องทำการลงเหมืองให้ครบถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ อ่า ผมมาทบทวนความจำให้เล็กน้อยนะครับ ก็เหมืองนี้นะครับ อ่า เหมือง เหมืองตรงนี้นะครับ พอเราลงไปถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะได้กุญแจมานะครับ โดยเอากุญแจนี้ไปลงถ้ำนะครับ ถ้ำสกูลนะครับ อ่า โดยเมื่อเราได้กุญแจแล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาเอา เอากลับซะงั้น โอ้ อ่ะ เราก็โหลดเซฟใหม่มานะครับ ก็ไปคุยกับเครื่องนี้นะครับ เพื่อไปทะเลทรายนะครับ ส่วนวิธีไปทะเลทราย เอ่อ ผมจะโพสต์ไว้ตรง description แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ส่วนถ้ำสกูลนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ อ่า เราก็เข้าไปครับ แล้วก็เข้าไป หลังจากนั้นเราก็ลงถ้ำนี้ให้ถึงชั้นที่ ยี่สิบห้า ครับ จะมีตัวเลขบอกอยู่ตรงมุมบนนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีการลงไปง่ายๆ ผมแนะนำให้เอาระเบิดอัดตูดแม่มเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ